มันน้ำตาเต็ดได้นะครับ ต้องก้อหมดนะครับนะอย่าว่ากัน อีกนึงกินอีกนึงไม่กิน ยังมั่งเลยกับหน้าได้เลยถ้ากวดหลูกกะเก๋ไม่ใช่แกบือบือลังอีกาดอยู่เลยพึ่งนอนกิน ก็ไอ้นอนอยู่เปล่า อืม ครับ นี่ฮะแต่ว่าพึ่งเดี๋ยวผมว่านะครับที่ผมใต้ในน้ำตกไอ้เล่แต่ว่ามันอยู่คนคลิปกันนะครับวันนี้ก็พูดภาษาท้องถิ่นนะครับ นี่พึ่งอยู่กับ อันนี้ รุ่นคนตะบูดเหมือนเดิมนะครับ ขาเจนเคยนะครับก็ควักไว้ครับ เดี๋ยวกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรุ่นคนตะบูดตามคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าตั้มไม้ใกล้เล่ก็ เลยตั้มไม่เผื่อเลยนะครับ บางคนว่าโบลนนี่ไม่กว่าว่าปลื้อนะครับ ถ้าเร่งภาษาใต้ก็คือโบลนก็คือปลานพึ่งนี่ครับหัวหน้าคนที่พึ่งเลยแบบนั้นนะครับปลานใหญ่แบบนั้นในปลานพึ่งใหญ่นะครับ ในอยู่นี่น้อยเลยนะครับตอนย้วนบ้านผมนี่มันไม่ก่อยลงแล้ว อย่างมั่งตอนลังช่องลังวันนั้นถึงมันไม่กุมนะครับ สูงเหมือนเจ้ห้าสิบเมตร ไปกลับไปเล่ลังนี้กันวะไม่รู้ว่าน้ำมันเรือลังไม่ใหญ่เท่าใดนะครับ ขึ้นได้กับประมาณใหญ่ว่าโลหลดเหลืองแล้วคิดนะครับ กลับไป เรียกตีลังวะ ยืนอยู่ตรงนี้ร้อนพวกมาร้อน ตรงแดดพอดี มุมกล้องมันเปลือแล้วนะครับ ตั้งว่าคงจะโอเค ต่างขึ้นกันว่าครับไม่ตุ้งนะครับแต่ว่าขึ้นอยากจะคิดนะ ไม่หายแรง อยู่เหมือนเก้านะครับพึ่งอยู่เหมือนเก้า ไม่ไก่ดุงแต่เลยหลังนี้ผมเล่เลยหน้าว่าขึ้นได้แล้วนะครับ ไม่ไก่ตาตกตาตาน บอกอาการตกพึ่ง น้ำนะครับน้ำ น้ำไม้น้ำ ถ้าปะจ้ากลางก็เหยียกน้ำสนิมมังน้ำจะอมปลามังนะครับบ้านพุ่มน้ำไม้ครับ คุณก็เหยียกน้ำจะอมปลานะครับ ไม่หอนเลย โอ้ยตกใจว่ากบลุ่น โอเคแล้วครับ แต่น้ำไม่รู้เป็นปลื้อนะครับ ไม่เห็นว่าน้ำตีดิ นี่เดี๋ยวไม่เห็นที่นะครับ ยังไม่กินไม่แล้วเบอร์ มันน้ำตาเต็ดได้นะครับ ต้องก้อหมดนะครับนะอย่าว่ากัน อีกนึงกินอีกนึงไม่กิน ยังมั่งเลยกับหน้าได้เลยถ้ากวดโหลกกะเก๋มันจะแก้บือบือลังอีกาดอยู่แล้วปึ้งนอนกิน ก็ให้นอนอยู่เปล่า อืม อืม อืมไปจิ้มมาเลย ก็มดนะครับอย่าว่ากันเบื่อมันนี่ลางเลยนี่ผมเลยเดี๋ยวผมมันไม่ยอดโลกเลย ยอดอยู่เรื่อยเนี่ย นอนกับนอน อืม พึ่งเหลือมอกไปตาย่อยไปลงตาหนอกมันเลยนะครับ เต็งกินไงก็จะคิด เพื่อโลปีหน้าก็มาลงไม่อยากเร่งนะครับ น่าได้นะครับตะกวด มีนะครับต้นยวนอยู่แต่มันบังนะครับสูงมากแต่ว่ามันมาลงรังนะครับปีที่แล้ว ได้แก้ไปแล้วนะครับแต่ว่ามัน ฝนตกจะก่อนเลยไม่ได้ตีนะครับ ลูกก็ทำตาแก้นะนะครับแต่เอาไปปีงเอาได้นะครับ สำหรับคนที่กินก็ ไม่ปลื้มนะครับเพราะมัน <laughs> กินไม่ได้นี่ไม่ใจเป็นปลื้ม ไป ย้อนย้อนครับย้อน ได้เดินนะไปห้าทีอื่นแล้วนะครับ ก็มาหาวันนั้นยังไปไม่ตึงได้มาได้ทีนะครับคนตกจะก่อน อืมที่ว่างขาเดียว ตาโดนนั่นนะกับนาเล่จุนปอกปักปอกปัก ตึงแล้วจ้ะ ฮะ อ๋อ เออมันล่างอันตุ่มลงแล้ว มึงมึงเตื้อยันละไม้ลงละไหม เออ ไม่ร้อยเลยนะครับผมมาจับลังเอียดจับลังเงี้ยอยู่เจ้าว่ามันขึ้นได้ผมมาจับลังเอียดอยู่ ให้ไก่ป้าน อย่าลืมนะครับช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามเดี๋ยวอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ กดที่ได้กดกระดิ่งนั้นกด เอาแต่เจ้าแต่กูเอง โอ้ดี ไปไปไปเดี๋ยวเจ้าไง เจ้าไปจ้ะ มันยีบไก่นี่อยู่ แต่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเผื่อ คลิปต่อๆไปมันหลับจมไม่ยากนะครับ